ชาวราศีธนูทุกท่านวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรา นั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาราศีของชาวราศีธนู ภายในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันได้บ้างในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะมีเกิดขึ้น ชาวราศีธนูในช่วงนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกเช่นเดียวกันภายในช่วงของวันที่สี่ จะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศี ตุลนั้นก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูจะอยู่ในตำแหน่งของราชาโชค จึงทำให้ชาวราศีธนูนั้น จะมีโอกาสได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ในช่วงนี้แต่ท่าน ต้องมีความมานะอดทน ต้องเป็นคนเข้มแข็งกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยง ถึงจะมีความสำเร็จคำโบราณท่านก็ว่าเขาไว้ถ้าหากว่าเรายิ่งขยันยิ่งทำงานเราก็จ้องเราก็ต้องมีเงินมีทอง คำว่าโชคลาภหรือว่าราชาโชคนั้นก็หมายความว่าชาวราศีธนูนั้น จะมีโอกาสได้งานใหม่ๆและก็จะได้การเจรจาในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ ในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีธนูนั้นจงเร่งขยันทำงานก็จะมีความสำเร็จอย่างมากในช่วงนี้ ต่อมาอีกระยะหนึ่งภายในช่วงของวันที่ห้าที่มีดาวพระศุกร์อีกหนึ่งดวงได้ทำการโคจรโยกย้ายเข้าสู่ในราศีมังกร ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาท่านอยู่ในเรือนลาภะช่วงนี้ก็จะทำให้ดวงชะตาราศีของชาวราศีธนูนั้นได้มีโอกาส ได้โชคก้อนใหญ่แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ ในเรื่องของการทำงานท่านอาจจะมีเรื่องมีราวกันก็ได้บางสิ่งบางอย่างนั้นเกิดขึ้นถ้าหากว่าเราทำงานรวมกันหลายคนในเรื่องการทำงานก็จะออกมาชนิดที่เรียกว่า มองมองแล้วความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันอาจจะทำให้งานของท่านสะดุดและมีการขัดแย้งกันได้ให้ท่านระวังเอาไว้อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการพูดการจา ชาวราศีธนูในช่วงของเดือนธันวา การพูดการจาในท่านระวังเขาไว้บางทีเราพูดดีก็อาจจะกลับกลายเป็นร้ายบางคนก็คิดไม่ซื่อตรงกับเรา ในในพวกที่ทำงานร่วมกันอีกอย่างหนึ่งเพื่อนฝูงในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังอย่าพูดหลอกอย่าพูดหยอกเยาะล้ออย่าพูด หยอกล้อกันเพราะว่าอาจจะมีการน้อยอกน้อยใจหรือว่าไม่พึงพอใจก็เป็นไปได้ท่านระวังเอาไว้ ในช่วงของเดือนธันวา ในช่วงนี้ถ้าหากว่า ท่านจะไปกินเลี้ยงหรือว่าไป สังสรรค์กันก็ให้ท่านระวังอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการพูดการจา ในเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนถ้าหากว่าเราไปสังสรรค์ กินกินเลี้ยงหมายถึงว่ากินต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อันนี้ท่านระวังเอาไว้แต่บางคนก็โชคดีมีเพื่อนมีฝูงเพิ่มขึ้นมาอีกในช่วงนี้บางท่านก็ไปสังสรรค์กัน พบปะกันเจรจากันในเรื่องของการงานการเงินอีกก็มีในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของชาวราศีธนูอีกเช่นเดียวกันบางทีก็ไปเจอเพื่อนที่ดีชักโยงกันไปทำงานที่ดีในช่วงนี้ อาจจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ในช่วงของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นั้นก็ถือว่าดวงของท่านนั้นก็ยังอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำอะไรในช่วงนี้บางครั้งให้ท่านระวังเขาไว้ จะเป็นการดีในเรื่องของการคบคนอีกเช่นเดียวกันบางทีท่านรู้ใจรู้หน้าไม่รู้ใจเขาเพราะฉะนั้นในท่านระวังเขาไว้ในช่วงของเดือนธันวาคม บางสิ่งบางอย่างก็ย่อมจะเกิดขึ้นได้บางสิ่งก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น การที่เราจะทำอะไรก็ให้ท่านระวังไว้เรามาพูดถึงในเรื่องของการงานในสิ่งที่ดีก็มีในช่วงของวันที่สิบหก ที่มีดาวพระอาทิตย์นั้น เข้าสู่ราศีธนู อันนี้จะทำให้ดวงชะตาราศีของชาวราศีธนู นี้ มีความโดดเด่นอย่างมาก ในเมื่อดวงชะตาราศีนั้นมีดวงดาวเข้ามาอยู่ร่วมก็จะทำให้ตัวท่านนั้นมีอำนาจและมีวาสนาที่ดีท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ จะมีคนให้การสนับสนุนท่านในช่วงของวันที่สิบหก ที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีธนูภายในช่วงของเดือนธันวานี้ดวงของท่านจะโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุน ถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขาก็จะมีเจ้านายรักและให้ความเอ็นดูและจะเทิดทูนตัวของท่านนั้นได้ดิบได้ดีบางคนก็ได้งานใหม่บางคนก็มีโบนัสมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นในช่วงของเดือนมกราคม ก็ถือว่าดวงชะตาท่านไม่น้อยหน้ากับใครในช่วงนี้ชาวราศีธนูในช่วงนี้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการ พูดการจาและก็ในเรื่องของการคบคนอันนี้เราต้องย้ำว่าท่านต้องระวังไว้อย่างมากชาวราศีธนูในช่วงนี้อาจจะมีการผิดพลาดหรือว่าอาจจะมีการบกพร่องเกิดขึ้นกับเราในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกัน พยายามอย่าให้ใครเขายืมได้ถ้าใครเขายืมไปแล้วก็จะไม่ได้คืนในช่วงนี้ท่านจะมีเรื่องมีราวกันอีกต่างหากเพราะฉะนั้นในท่านระวังก็ไว้แต่สิ่งดีๆก็มี ในเรื่องของการงานท่านจะไปได้งานที่ดีกว่าเก่า ท่านจะบางคนอยากจะย้ายงานเบื่องานเก่าท่านก็จะสามารถไปได้งานใหม่ที่ดีอาจจะมีเพื่อนฝูงชักนำหรือว่ามีญาติพี่น้องนำพาให้ท่านได้งานที่ดีสมกับความที่ท่านตั้งใจเขาไว้บางคนที่ตกงานหรือว่าไม่มีงานทำในช่วงก่อนนั้น ต่อมาในช่วงนี้ท่านก็จะมีงานทำที่ดีจะมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านหลายช่องทางท่านเป็นคนขยันสักอย่างท่านจะมีเงินมีทองท่านอยากได้อะไรในช่วงต่อไปนี้ท่านก็จะได้ ไม่ว่าจะเป็นของเล็กของใหญ่ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินนั้น ตัวของชาวราศีธนูจะไม่มีปัญหาอะไรถ้าหากว่าท่าน ตกบกพร่องหรือว่าขาดมือท่านก็สามารถเอ่ยปากกับเพื่อนฝูงและคนที่อยู่ใกล้ตัวหรือญาติสนิทมิตรสหายได้เขาก็จะให้ความช่วยเหลือท่านในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีธนูนั้นในช่วงของเดือน ธันวาคมตั้งแต่วันที่สิบหกที่ดาวพระอาทิตย์เข้าอยู่ในราศีของเรานั้น ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นดี ในเรื่องของโชคลาภก็มีอยู่บ้างในช่วงนี้แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะให้ท่านระวังเอาไว้อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภบางทีก็มีบางทีก็ไม่มี ขึ้นอยู่กับดวงและวาสนาของเราแต่ในช่วงนี้ก็พอมีบ้าง ตามตำราของเราที่ได้ดูให้ท่านได้รับรู้ชาวราศีธนูในช่วงของเดือนธันวาถ้าหากว่าท่านขยันทำงานนั่นแหละท่านจะมีเงินมีทอง ก็เรียกว่าท่านมีโชคมีลาภที่ดีอยู่แล้ว ในเรื่องของคู่ครองคนรักก็ถือว่าดีในช่วงนี้ไม่มีอะไรก็มีความสัมพันธ์และมีความสุขกันอยู่ในช่วงนี้ทำอะไรก็มีการปรึกษาหารือกันได้เขาก็จะให้กำลังใจและช่วยเหลือเราทุกสิ่งทุกอย่างเราทำงานอะไรก็เป็นที่ปรึกษาเราได้การเงินการทอง ในช่วงนี้เขาก็เป็นคนดูแลหรือว่าเป็นคนเก็บรักษาเรียกว่าเราจะใช้เขาก็ให้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าความรักของเรานั้นโอเค ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าในเรื่องของสุขภาพในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีถ้าหากว่าท่านจะไปเหนือล่องใต้ขึ้นรถลงเรือให้ท่านระวังเอาไว้อุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าท่านจะไปทางไกลก็ให้ท่านระวังเอาไว้ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยอาจจะไม่พร้อมให้ท่านระวังเอาไว้แต่หากว่าร่างกายพร้อมท่านก็จะปลอดภัยแต่หากว่าร่างกายไม่ดีถ้าหากว่าท่านขับรถขับเรืออาจจะมีการเวียนหัวหน้ามืดจะเกิดอันตรายได้เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้จะเป็นการดีในเรื่องของสุขภาพอีกอย่างหนึ่งในช่วงของเดือนธันวานี้อาจจะมีการเจ็บหรือว่าอาจจะมีการป่วยเกิดขึ้นก็ได้ สำหรับท่านที่สูงอายุอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่ติดตัวมาหรือว่าโรคเก่าๆโรคประจำตัวอันนี้ให้ท่านระวังไว้บ้างในเรื่องของการปวดหลังปวดขาปวดเอว ปวดหัวเข่าอันนี้ท่านระวังหูอื้อตาฝ้าอันนี้จะเป็นของธรรมดาแต่ก็ให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าหากว่าเราป้องกันหรือว่าเราระวังไว้ก็จะเป็นการดี การเงินการทองเราสรุปให้ท่านได้รับรู้ว่าชาวราศีธนูในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ก็ถือว่าเดือนเออเป็นเดือนที่ดีมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาการงานก็ดีท่านใดที่ว่างงานก็ได้งานก็ถือว่าดีดวงชะตาของชาวราศีธนู ดีกว่าในเดือนที่แล้วหรือว่าในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นท่านก็คงได้ผ่านและได้คิดและได้มีประสบการณ์มาแล้วบางครั้งนั้นท่านก็ลำบาก อาจจะแทบจะเอาตัวไม่รอดก็มีในช่วงก่อนนั้นบางคนก็ต้องตกงานบางคนก็เงินทองไม่มีช่วงนั้นก็ถือว่าล้มลุกคลุกคลานกันมาตลอดเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปชาวราศีธนูจะได้รับแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานการเงินก็จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือท่านท่านจะเอ่ยปากอะไรในช่วงต่อไปนี้ก็จะมีความสำเร็จ บางท่านนั้นเปิดกิจการค้าขาย ชาวราศีธนูก็ทำได้ค้าขายก็ถือว่าขายดิบขายดีมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนกันมากมายไม่ว่าท่านจะขายทางหน้าร้านหรือขายทางออนไลน์ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นโดดเด่นใครจะมายับยั้งหรือว่าใครจะมาเหนี่ยวรั้งก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น ท่านจะทำอะไรให้ท่านให้ท่านรีบทำได้เลยในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีคนที่ยังเป็นโสดอยู่ก็จะเจอเนื้อคู่ในช่วงของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นี้อาจจะไปเจอเนื้อคู่ที่ดีถ้าหากว่า เป็นชายไปเจอหญิงก็จะมีกุลสตรีที่ดีเป็นคนที่เรียกว่า ขยันทำงานไม่ว่าจะเป็นงานบ้านงานเรือนก็จะมีความสำเร็จท่านจะ ได้คนที่เรียกว่าดีเป็นคนที่ขยัน แต่ถ้าหากว่าท่านเป็นผู้หญิงท่านก็จะไปเจอผู้ชายที่มีคุณสมบัติที่ดีเป็นคนที่เรียบร้อยไม่เจ้าชู้เป็นคนที่เรียกว่าพูดจาดีเป็นคนที่เรียกว่าใจบุญสุนทานอีกต่างหากท่านก็จะมีความสุขความเจริญกันต่อไปถ้าหากว่าได้ร่วมแต่งงานกันหรือว่าท่านก็จะได้พบกับสิ่งดีๆเราจะสรุปให้ท่านได้รับรู้เลยว่าชาวราศีธนูในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ท่านจะมีความสำเร็จต่างๆนานาในเรื่องของการงานการเงินความรัก รวมถึงในเรื่องของโชคลาภก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเรานั้น จงใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังท่านใดที่เข้ามาใหม่ๆก็ขอแรงใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการ เราลงคลิปใหม่อีกเราจะได้มาพบกันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงโชคดีนึกเงินก็ให้ไหลมากองนึกถึงทองก็ให้ไหลมาเทมาอยากได้อะไรก็ให้ท่านได้ไม่ว่าจะเป็นของเล็กของใหญ่ในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนสวัสดีครับ